สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะเราจะตอบคำถามจากรูปกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 5 แบบฝึกหัด 6.2 ข้อ 1 ตอบคำถามจากรูปที่กำหนดให้ มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม C A T เราจะทำการวัดมุม โดยใช้ไม้ฉากนะคะเพื่อ ตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม CAT เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ใช้ไม้ฉากนะคะ เรานำไม้ฉากวางให้เข้ามุม C พอดีนะคะแล้วให้แนวทางด้านล่างขนานไปกับส่วนของเส้นตรง CT ดังภาพนี้นะคะ และเราจะสังเกตเห็นว่า อีกด้านของไม้ฉากขนานไปกับส่วนของเส้นตรง CA พอดีทั้งสองด้านนะคะส่วนของเส้นตรง CT และส่วนของเส้นตรง CA ขนานกับด้านของไม้ฉาก แสดงว่ามุม C เป็นมุมฉากหรือว่าเป็นมุมที่มีขนาด 90 องศา เราก็จะบอกได้ว่า รูปสามเหลี่ยม C A T เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ